ประหยัดไปเป็นแสนค่ะกระบะแคปออโต้นะคะมีตัวแคลรี่บอยด้านหลังเครื่อง 2.4 ปี 2019 วันนี้มีเข้ามาแล้วค่ะราคาเพียงแค่ 499,000 บาทนะคะรถพร้อมใช้งานเลยใครที่กำลังหาอยู่ห้ามพลาดไปชมกันเลย Toyota Hilux Revo เครื่อง 2.4 ปี 2019 Smart Cab Prerunner E คันนี้นะคะ ตัวยกสูงจากศูนย์นะคะ ครบๆไปเลยนะคะ กับตัวปี 2019 ราคา 499,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มกู้ได้เกินนะคะ เงินเหลือกลับบ้านได้เลย มี rate ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ นี่ด้านหน้าของเขากระจังหน้าของเขานะคะ ดูแบบนี้เลยนะคะ จะเน้นเป็นในส่วนของสีดำ piano black นะคะ โลโก้เห็นชัดเจนเลยนะ เป็นตัวโครเมียมนะคะ ครอบไว้เนาะจะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างแล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ตัวยกสูงจากศูนย์ด้วยนะ ด้านหน้าประมาณนี้ที่สำคัญเดิมๆ ด้านข้างของเขาก็จะเป็นแม็กเดิมจากศูนย์เลยนะคะ ของโตโยต้าเขาเองยางปีใหม่พร้อมใช้งานนะ คันนี้มากับแม็กขอบ 17 นะคะ ตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างตัวกระจกก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้ตัดกับสีตัวรถนะคะ ดูดีเลยแล้วก็ใหญ่ด้วยโลโก้นะคะไฮลักนะ อยู่ครบทุกจุดขอบยางไม่แห้งไม่กรอบเลยพูดอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ตัวจับนะคะ ก็จะเป็นโครเมียม เป็น smart cab ยกสูงนะคะ เป็น cab เปิดได้แบบนี้นะคะได้ลองเปิดให้ดูสภาพด้านหลังลองดูด้านในกัน นี่เลยนะคะ คือไม่มีการบรรทุกหนักแน่นอนนะคะ ก็ลองเปิดให้ลูกค้าดูเลยประมาณนี้ นี่เลยนะคะแม็ก liner ไม่ช้ำไม่โทรมด้านในถือว่าเรียบร้อยเลยนะคะ หรือถ้าลูกค้าคนไหนที่ชอบตัวแครี่ก็ติดไปแบบนี้เราดูแลเก็บงานให้ แต่ถ้าใครไม่อยากได้นะคะ เรามีบริการถอดออกให้ด้วยนะ ถ้าไม่สนใจในส่วนของตัวแครี่บอยนะคะ มา ขึ้นลงสะดวกแน่นอนนะคะคันนี้ ตัวยกสูงผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับได้อย่างที่ไอบอกเพราะคันนี้ได้มาเป็นตัวออโต้ปี 2019 อ่ะเรามาดูคอนโซลด้านหน้าไอบ้างดีกว่านะคะอันนี้ก็ดีไซน์มาแบบทันสมัยแล้วนะคะ ถึงจะเป็นตัวกระบะแคปนะคะ ก็นี่การดีไซน์นะคะ ค่อนข้างที่จะลงตัวทันสมัยมองไม่เบื่ออย่างนี้ละกัน ก็จะมีช่องใส่ของ 2 จุดแบบนี้เลยนะคะ ช่องใส่แก้วน้ำ นี่ทุกมุมเลยที่เขาให้มา ประมาณนี้นะคะ จออันนี้ก็เดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นปรับโหมดของแอร์นะคะ เลือกปรับเลือกใช้งานกันได้เลย ส่วนจอของเขาก็จะมีที่เสียบ AUX USB นะคะ เลือกใช้งานกันได้เลย ก็จะมีโหมดต่างๆ ให้ลูกค้าเลือกใช้งานกันดูนะคะ โหมดเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ วิทยุต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีเล่น CD DVD นะคะ เลือกปรับ Memory ได้เลย นิดนึงก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำ2จุด เลื่อนมาจะเป็นเกียร์นะคะ เกียร์ออโต้ที่เขาให้มานะคะ แล้วก็จะมีโหมดฟังก์ชันของเขาก็จะมี Eco Mode Power Mode ค่ะ แล้วก็จะมีที่พักแขน แล้วก็ช่องที่พักแขนก็คือใส่ของได้แบบเยอะๆเลยนะคะ แบบนี้อ่ะด้านหน้าไอ้บ้างนะคะ พวงมาลัยนะ พวงมาลัย multifunction นะคะ พวงมาลัยสีก้านแต่ว่าแบบออกแนวแบบสปอร์ตเลยนะ สวยๆนะคะ พวงมาลัยไม่ช้ำไม่โทรมไม่ได้หุ้มมาใหม่นะถือว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษามาค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะคะนี่ให้มาเป็นเบาะผ้า อย่างที่ไอ้บอกว่าเดิมๆจากศูนย์เลยจากโรงงานเลยนะคะ จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้ แน่นอนว่าข้อดีของเบาะผ้านะคะ ไม่ร้อนไม่อมความร้อนหรือว่าร้อนไม่นานนะ เวลาเราจอดตากแดดนะ ถือว่าเรียบร้อยนะ ด้านหลังนะคะ ก็เอาให้มาเป็นเบาะหนังก็จะนุ่มๆ แล้วก็จะมี soft touch ด้านหลังแบบนี้นะคะ นุ่มๆเหมือนกันเดินทางไกลไม่ปวดเมื่อยเนาะนั่งขาไม่ติดหัวไม่ชน แต่ว่าใครที่ตัวใหญ่กว่านี้ก็อาจจะนิดนึงเนาะเพราะเนื่องจากว่ามันเป็น cab แต่ถ้าใครหารถ cab ไว้ใช้งานเพราะว่าเอาไว้จุของด้านหลังคันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ นั่งแบบ สบายๆก็ 3 คนก็ถือว่าได้อยู่นะ ภายในห้องโดยสารก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไอพาไปดูเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่าไปดูกันไปนี่เรามาดูเครื่องกันบ้างดีกว่า เปิดให้ดูแบบนี้เลยนะคะ เครื่อง 2004 ดีเซลคันนี้นะ บอกเลยว่านิ่งๆ แห้งๆ แบบนี้เลยนะคะ น้ำมันไม่มีเยิ้มนะ สีหม้อน้ำทุกอย่างนะคะ สีปกติเลยนะคะ เม็ดอาร์ค ต่างๆ อยู่ครบแน่นอนไม่เคยทำสีนะคะ แล้วก็จุดแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ คันนี้เพิ่งได้เข้ามาฝากไว้เลยนะคะ ตัวกระบะ แคปนะคะ กระบะแคปออโต้มีแคลิบอยด้านหลังนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย